ถึงแล้วครับที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ย ที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวจะบอกถ่ายวิดีโอหน่อย นี่บรรยากาศบริเวณรอบๆนะฮะนิดนึงนิดนึง ค่าโดยสารค่าโดยสาร เดี๋ยวไปทางนู้นกัน เอาตรงนี้แหละ ขอหน่อยฮะ นั่น โอเค ไปแบบ360องศาไหม คืออย่างน้อยต้องมีตรวจบัตรด้วยนะครับไม่ใช่บัตรเขาเรียกว่าอะไรตั๋ว <laughs> ไป นะฮะ มีการรักษา ยังไงก็มีตั๋วค่าบริการเท่าไหร่ไม่รู้ พอดีเรามาเส้นใหญ่นิดหน่อยนะ
No, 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 no.
<laughs>
ได้เดี๋ยวจะงานเข้า
เดี๋ยวจะงานเข้าครับ <laughs> ซึบ VIP ไม่ได้บอกไม่ได้อู้ เกี่ยวกับความวุ่นวายจริงๆเลย โอ้โห เออดูสิ ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ อย่างยาวหน่อยฮะ มันในห้างนั่นแหละ ไป เราขึ้นไป ข้างบนนะฮะ ตอนนี้เลื่อนขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนหน่อยขึ้นไปข้างบนหน่อย เป็นไงแล้วขาเดินอ่ะเดินลง นี่ไง อุ้ย นี่นะฮะ นี่แหละครับโอ้ย สูงน่าดู
เนี่ย พี่หนู หนึ่ง
ไปเที่ยวดูวิวกันเถอะ ไปดูวิวกัน นี่มันที่ไหนนี่ อู้ตรงนู้นก็สามารถเดินได้รอบเหมือนกันนะครับ นะฮะ ไป สำหรับทริปนี้ดอกไม้ก็ ยังขึ้นไม่สวยเต็มที่ นะฮะ เดินได้หนึ่งรอบไปเลย ก็ช่วงนี้ฝรั่ง ชาวต่างชาตินะเพียบเลย นะ ถ่ายเซลฟี่กัน กว่าจะขึ้นมาได้นะ คือทางขึ้นมาเนี่ยไกล แล้วก็ อันตรายคดเคี้ยวด้วยนะ บริเวณรอบๆนะฮะ นี่อะไรอ่ะเขียนป้ายอะไรไว้อ่ะทำไมมีก๊อกน้ำด้วยอ่ะ นะ ว้าว จะไปเที่ยวมีทั้งสองฝั่ง ฝั่งนู้น และฝั่งนี้ เรียกคนละชื่อด้วยใช่ไหม ไม่รู้ประวัติครับผมไม่รู้ประวัติ เข้าไปกราบนมัสการหน่อยไหม นิดนึงนิดนึง เอาไปเที่ยวหนึ่งรอบ โอ้โห วนไปหนึ่งรอบครับ โอ้สวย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  วนไปหนึ่งรอบ นี่สูง ถ้าดอกไม้สวยเต็มที่แล้วหรือ ดอกไม้ฮะแต่ว่า ดอกไม้ยังไม่ขึ้น ยังไม่บานดี อันนี้ด้านหลังแต่ไม่ได้เปิดนะ ยังไม่ได้เปิด หนึ่งรอบ แวะดูบรรยากาศนิดนึงซึ่ง ตอนนี้ เราถึงจุด นั่นไง สวยไหมสวยไหม ก็โอเคนะน่าจะเรียกว่า สูงที่สุดสำหรับ เชียงใหม่ ใช่ไหม ไปกรุณาถอดรองเท้า ปึ๊บ อ้าวกรา อ้าวกรา โอ้โห ข้าพเจ้า สวยงามนิดหน่อยนิดหน่อยนี่จำได้ไหม จำได้ ก็มีอีก ที่หนึ่งเดี๋ยวได้ขึ้นไปทางนู้น นะ ฝั่งซ้ายแล้วบอกไปเหรอ ไปกันเถอะ เป็นยังไงบรรยากาศข้างบน สูงที่สุด ในเชียงใหม่ใช่ไหม นะฮะ โอเคหรือยังเนี่ยมีสองฝั่งนะเนี่ยอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งด้วย ไป ดูอีกฝั่งหนึ่งเขียนว่าไงฮะ ตามนี้ฮะโอเค ซึ่ง ยังไม่ว่างขึ้นไปเลยเนี่ย
JAMESCOM Channel